น้องรันคะ
อะไรคะ
What make us sick?
Virus?
น้องรัน ทำไมเราถึงป่วยคะ
What of the germs?
The germs, right? Action.
Action.
น้องรันคะ อะไรทำให้เราป่วยคะลูก
I like um bacteria and, and virus.
Ooh, the germs, right? แล้ว which one is bigger, bacteria or viruses?
I think bacteria.
Wow, that is awesome, baby. And how we protect ourselves from the virus?
ต้องต้องใส่แมส wash hand, shower, and
อะไร ฉีดอะไร
ฉีดวัคซีนกับใส่แมส
ใช่ แล้วถ้าเกิดมีคนอื่นเขามา จามหรือไอใกล้ๆเรา เราต้องทำยังไงคะ
เราต้องวิ่งไกลๆเขา
โอ้เราวิ่งไกลๆเลยเหรอ น้องรันคะ If we going to sneeze or we going to cough, what should we do?
We need to wear mask or use the tissue or use
Use how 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 you do it?
or use the elbow.
How you do the elbow? <laughs> ก็อย่างที่โชว์ไปนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าเด็กๆเนี่ยจริงๆสามารถรับรู้เรื่องการป้องกันตัวเอง แล้วก็เข้าใจเรื่องของเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆได้ แต่จะให้เรามานั่งสอนอธิบายว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อาจจะยากไปสำหรับเด็ก วันนี้จริงๆแม่แมวน้ำก็เลยอยากจะมาแชร์หนังสือที่แม่แมวน้ำใช้เพื่อสอนให้กับน้องรันเนี่ยนะคะ เข้าใจในเรื่องของเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียต่างๆ ค่ะ วันนี้นะคะที่แม่แมวน้ำจะมาให้ดูเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่เล่มนะคะ ก็จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นเล่มที่แม่แมวน้ำเนี่ยใช้กับน้องรันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาที่เล่มแรกกันก่อนนะคะ เป็นเล่มภาษาอังกฤษค่ะ เล่มแรกเนี่ยนะคะก็คือจะเป็น Usborne นะคะ Lift the Flap First Question and Answer What is a Virus จริงๆเล่มนี้เนี่ยนะคะของ Usborne เองเนี่ยเขามีเล่มใหญ่กว่านี้ด้วย แต่ว่าเราหาไม่เจอเราก็เลยใช้เล่มนี้ เล่มนี้มันจะน่ารักมาก เพราะว่าจริงๆมันจะเป็นคำถามแต่ละอัน อย่างเช่นว่า What is a virus? How do viruses spread? แล้วก็วิธีการป้องกันตัวต่างๆ ในแต่ละบทเนี่ยนะคะก็จะมีอธิบายเล็กๆน้อยๆ ซึ่งสำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันดีมาก ค่อยๆอธิบายให้เขา เราไม่ได้อ่านคืนเดียวจบทั้งหน้านะคะ เราอ่านแค่วันละบทเท่านั้นเอง คือแบบว่าหนึ่งหน้าเนี่ยสำหรับหนึ่งคืน แต่สิ่งที่เราอะสอนเนี่ยอันเนี้ยชอบมาก เพราะจริงๆเนี่ยตัวแม่เองก็อยากจะรู้ว่า ไวรัส and bacteria เนี่ยแตกต่างกันยังไง ในนี้ก็จะมีบอกด้วยนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องล้างมือ แล้วก็วัคซีนคืออะไร อะไรเนี่ยเป็นไวรัสชนิดต่างๆ อันเนี้ยเรารู้สึกว่าให้ความรู้ดีมากๆ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีภาษาไทยเหมือนกัน เซตนี้เป็นเซตที่เราชอบ เพราะว่าเข้าใจง่ายแล้วมันออกมาตอนโคโรนาไวรัสพอดี ก็คือเรื่องภูตจิ๋วกับโรค COVID สิบเก้า นะคะ ซึ่งอันนี้มันจะมีสองเล่มหนึ่งก็คือตอนผจญภัยในร่างกาย แล้วก็ตอนดูแลตัวเองให้ปลอดภัย ในส่วนของตอนผจญภัยในร่างกายเนี่ยนะคะ ก็จะอธิบายว่าจริงๆเนี่ยไวรัสเนี่ยมันเล็กมากๆเลยนะ แล้วแบบมันมีอยู่ในอากาศ ซึ่งปกติเราจะมองไม่เห็น ก็อธิบายให้ฟังว่าเอ้ยข้างในร่างกายมีอะไร แล้วตัวไวรัสเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันทำร้ายร่างกายได้ยังไงนะคะ แต่อันเนี้ยจะไม่ได้อธิบายเยอะมาก จะอธิบายให้เราเข้าใจว่าเข้าไปในร่างกายได้อย่างไร ก็คือให้เด็กเข้าใจ แต่ว่าเล่มเนี้ยก็จะว่าดูแลให้ตัวเองปลอดภัยได้ยังไง อันนี้เราก็จะค่อยๆสอนลูกไปได้ เขาก็จะมีภาพว่าแบบเด็กเอยเวลาจามแล้วอะไรมันอยู่ที่ไหน อุ้ยแล้วมาจับต่อได้ยังไง แล้วก็ทำไมเราถึงต้องใส่แมส หรือว่าเราเนี่ยจะต้องระวังตัวเองได้ยังไง ต้องล้างมือแบบไหนนะคะ แล้วก็ทำไมไวรัสถึงสามารถฆ่าได้ด้วยสบู่ อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมาก เพราะว่าบางครั้งลูกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมล้างมือหรือว่าตัวแอลกอฮอล์และสบู่อะไรดีมากกว่ากัน เราก็จะคอยถามลูกว่า เออ แล้วเราควรจะล้างมือหรือว่าเราควรจะใช้แอลกอฮอล์ ซึ่งตอนนี้ลูกก็เข้าใจแล้วว่า เออ ล้างมือน่ะดีที่สุดนะ แล้วล้างมือแบบไหน แต่ว่าถ้าเราไม่มีที่ล้างมือเราก็ใช้แอลกอฮอล์ฉีดก็ทำความสะอาดได้เหมือนกัน แล้วก็ต่อมาจากนี้ก็จะมีเรื่องปิงปิงค่ะ อันนี้ถ้าเกิดใครชอบซีรีส์ปิงปิงนี่น่าจะมีเนาะ ปิงปิงไม่ใส่หน้ากาก นี่สำหรับเด็กที่ไม่ชอบใส่หน้ากากนะคะ ทำไมถึงจำเป็นที่จะต้องใส่ ส่วนตัวชอบภาษาของปิงปิงมาก เพราะว่ามันเป็นแบบภาษาของจอง
แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวหนังสือที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สอนให้ลูกน้อยเข้าใจถึงเรื่องไวรัสและเชื้อโรคต่างๆที่อยู่รอบตัวและการดูแลตัวเองค่ะหวังว่าการรีวิวหนังสือนิทานในรอบนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่และเป็นไกด์ให้ไปหาหนังสือดีๆมาแชร์กับลูกๆกันนะคะยังไงวันนี้แม่แมวน้ำไปก่อนนะคะแต่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แมวน้ำด้วยนะคะอยากให้เรารีวิวหนังสือเล่มไหนรีบได้ในคอมเมนต์เลยค่ะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ